ลงทุนง่ายๆ สไตล์พนักงานประจำ เช็คลิสต์ สี่ ข้อลงทุนอย่างปลอดภัยในสไตล์พนักงานประจำ พนักงานประจำอย่างเราเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการลงทุนเช่นกัน เพราะเราไม่มีเวลาเฝ้าจอ อาจจะพลาดจังหวะในการเข้าหรือในการออกหุ้นนะคะ งั้นไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราต้อง checklist ก่อนลงทุน หนึ่ง เงินที่นำมาลงทุนจะต้องเป็นเงินเย็นนะ เพราะจะทำให้เราไม่เดือดร้อนเรื่องของเงินหากเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝัน สอง ศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนการลงทุน ได้แก่ประเภทหุ้น กลไกการซื้อขาย หรือปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาหุ้น และความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วเรารับได้ไหม สาม กำหนดวงเงินการลงทุน เราควรที่จะกำหนดวงเงินที่เราสามารถสูญเสียได้ ยกตัวอย่างเช่น เรามีเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาท รับความเสี่ยงได้ ห้าร้อย บาท อันนี้ก็เป็นการจำกัดความเสี่ยงที่ได้วางแผนการลงทุนให้เหมาะสม สี่ การลงทุนอย่างมีวินัย และการทำตามแผน นี้คือข้อได้เปรียบของพนักงานประจำ เพราะเราไม่มีเวลาเฝ้าจอใช่ไหมคะ งั้นเราสามารถตั้งออเดอร์ซื้อหรือออเดอร์ขายตามแผนการที่เราสามารถวางไว้ได้เลยค่ะ
ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ รออัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะทำขึ้นมาให้ทุกๆวันเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ